สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ BB Channel นะครับวันนี้เราอยู่กับ FIFA Online 3 นะครับจะพามาตีบวกนักเตะ 14 ทีนะครับมีทั้งหมด 4 ตัวใช่ไหม 1 2 3 4 ใช่ 4 ตัวนะครับ รวมกันแล้วกว่า 300 ล้านนะครับ ช่วงนั้นนี้นักเตะ 14 ทีลงครับตีแม่งให้จิบหายหมด เรามาตีตัวล่อ กันก่อน ตัวที่สองครับ
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through.
ตัวที่สาม
If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you?
มิสเตอร์บีน มิสเตอร์บีน ติดหมดชิบหาย สุดท้ายสุดท้าย ติดหมดจะแหกเนี่ย ชิบหายมึง เรียบร้อยครับ
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through.
มาครับตัวแรก
It's true,
เชอรี่
baby, let the light shine through.
14 ที
If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you?
มา นับ2 1 2 กดครับ เฮ้ย14 ที มาสักมา ติดไม่ติดติดไม่ติด เชี่ยตัวแรกครับตัวแรก มาครับตัวที่สอง ปิเก้14 ทีบวก5 14 ทีบวก5รัวรัว นับหนึ่ง นับ สอง กดกดกดครับ ปิเก้14 ทีบวก5ปิเก้ ปิเก้ เจส ตัวที่สองครับตัวที่สองปิเก้14 ที มาครับตัวที่สามเตเวส14 ทีบวก5 14 ทีบวก5นับสองครับหนึ่ง สอง กดครับ ไปไปไป เตเวส เตเวส มามา มา เตเวส รีบเตเวสครับ รีบ โอ้ นึกว่าจะได้บวก4ตัวสุดท้ายครับ อากิโร่ บวก5ครับ100 ล้าน กิโล14 ที นับสองครับ หนึ่ง สอง กดครับกดครับกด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  มา มา สัก กิโล14ทีบวก5บวก5ไอ้สัส ขอบวก4ขึ้น อ๋อ บวก4ขึ้น บวกต่อครับบวกต่อครับ มึงยังไม่เข็ด บวกต่อครับ ต้องมาแล้วขนาดนี้ โอ้ชิบหายเงิน จะหมดดากแล้ว สุดท้ายครับสุดท้าย ติดก็ชนคืน บวกตัวล่อก่อน ตัวล่อยังเพลง เรียบร้อย อากิโล14ทีบวก5ครั้งที่สอง ครั้งที่สองครั้งที่สอง เย่แต้ม3,000 300,000ในชิบหาย มาครับ ยั่ว หนึ่ง สอง กดครับ กดครับกดครับ อากิโร่4ทีบวก5ครั้งที่สอง ติด ติดไหมติดติดไหมติดติดไหม ติดไหม ติดไหม ไอ้สัส พอครับพอ จะไม่หัวร้อน ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ติดตามด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับขอบคุณ ครับ